ภิกขุทั้งหลาย โลกเป็นสภาพที่ตถาคตได้รู้พร้อมเฉพาะแล้ว ตถาคตจึงเป็นผู้ถอนตนออกจากโลกได้แล้ว เหตุให้เกิดโลก เป็นสภาพที่ตถาคตได้รู้พร้อมเฉพาะแล้ว ตถาคต จึงละเหตุ ให้เกิดโลกได้แล้ว ความดับไม่เหลือของโลกเป็นสภาพที่ตถาคตรู้พร้อมเฉพาะแล้ว ตถาคต จึงทำให้แจ้งความดับไม่เหลือของโลกได้แล้ว ทางให้ถึงความดับไม่เหลือของโลกเป็นสิ่งที่ตถาคตรู้พร้อมเฉพาะแล้ว ตถาคต จึงทำให้เกิดมีขึ้นได้แล้ว ซึ่งทางให้ถึงความดับไม่เหลือของโลกนั้น ภิกขุทั้งหลาย อายตนะอันใด ที่พวกมนุษย์โลกพร้อมทั้งเทวโลกมารพรหม ที่หมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ พร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ ได้เห็นได้ฟังได้ดมลิ้มสัมผัส ได้รู้แจ้งได้บรรลุ ได้แสวงหา ได้เที่ยวผูกพันติดตาม ด้วยใจ อายตนะนั้น ตถาคต ได้รู้พร้อมเฉพาะแล้วทั้งสิ้น เพราะเหตุนั้น จึงได้นามว่าตถาคต ภิกขุทั้งหลายราตรีใดที่ตถาคตได้ตรัสรู้และในราตรีใด ที่ตถาคตปรินิพพาน ตลอดเวลาระหว่างนั้นตถาคตได้กล่าวสอนพร่ำสอนแสดงออกซึ่งถ้อยคำใด ถ้อยคำเหล่านั้นทั้งหมด ย่อมมีโดยประการเดียวทั้งสิ้นไม่แย้งกันเป็นประการอื่นเลยเพราะเหตุนั้นจึงได้นามว่าตถาคต ภิกขุทั้งหลาย ในโลกพร้อมทั้งเทวโลก มารพรหม ในหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์พร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ตถาคตเป็นผู้ยิ่ง ไม่มีใครครอบงำเป็นผู้เห็นสิ่งทั้งปวงโดยเด็ดขาด เป็นผู้มีอำนาจสูงสุดแต่ผู้เดียว เพราะเหตุนั้นจึงได้นามว่าตถาคต ภิกขุทั้งหลาย รูปเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์ สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตา สิ่งใดเป็นอนัตตาสิ่งนั้น นั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่ใช่เป็นเรา นั่นไม่ใช่เป็นตัวตนของเรา เธอทั้งหลาย พึงเห็นข้อนั้น ด้วยปัญญาโดยชอบ ตรงตามที่เป็นจริงอย่างนี้ ด้วยประการดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย เมื่อบุคคลเห็นข้อนั้น ด้วยปัญญาโดยชอบตรงตามที่เป็นจริงอยู่อย่างนี้ ปุพพันตานุทิฏฐิทั้งหลาย ย่อมไม่มี เมื่อปุพพันตานุทิฏฐิทั้งหลายไม่มี อปรันตานุทิฏฐิทั้งหลาย ย่อมไม่มี เมื่ออปรันตานุทิฏฐิทั้งหลายไม่มี ความยึดมั่นลูบคลำอย่างแรงกล้าย่อมไม่มี เมื่อความยึดมั่นลูบคลำอย่างแรงกล้าไม่มี จิตย่อมจางคลายกำหนัด ในรูป ในเวทนา ในสัญญาในสังขารทั้งหลายในวิญญาณ ย่อมหลุดพ้นจากอาสวะทั้งหลายเพราะไม่ยึดมั่นถือมั่น เพราะหลุดพ้นแล้วจึงดำรงอยู่ เพราะดำรงอยู่ จึงยินดีร่าเริงด้วยดี เพราะยินดีร่าเริงด้วยดีจึงไม่หวาดสะดุ้ง เมื่อไม่หวาดสะดุ้งย่อมปรินิพพานเฉพาะตนนั่นเทียว เธอย่อมรู้ชัดว่า ชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์ได้อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำได้ทำสำเร็จแล้วกิจอื่นที่จะต้องทำเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มีอีกดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย กัปหนึ่งนานแลมิใช่ง่ายที่จะนับกัปนั้นว่า เท่านี้ปี เท่านี้ร้อยปีเท่านี้พันปีหรือว่าเท่านี้แสนปี ภิกขุทั้งหลาย เหมือนอย่างว่าภูเขาหินลูกใหญ่ ยาวโยชน์หนึ่ง กว้างโยชน์หนึ่ง สูงโยชน์หนึ่ง ไม่มีช่องไม่มีโพรงเป็นแท่งทึบ บุรุษเอาผ้า แคว้นกาสีมาแล้ว ปัดภูเขานั้น100 ปีต่อครั้ง ภูเขาหินลูกใหญ่นั้น พึงถึงการหมดไปสิ้นไป เพราะความพยายามนี้ยังเร็วกว่า ส่วนกัปหนึ่ง ยังไม่ถึงการหมดไปสิ้นไป กัปนานอย่างนี้แล ภิกขุทั้งหลาย บรรดากัปที่นานอย่างนี้ พวกเธอท่องเที่ยวไปแล้ว มิใช่กัปหนึ่งมิใช่ร้อยกัปมิใช่พันกัปมิใช่แสนกัปข้อนั้นเพราะเหตุใด เพราะว่าสงสารนี้ กำหนดที่สุดเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้ เมื่อเหล่าสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูก ท่องเที่ยวไปมาอยู่ ที่สุดเบื้องต้นย่อมไม่ปรากฏ ภิกขุทั้งหลาย ก็เหตุเพียงเท่านี้ พอทีเดียวเพื่อจะเบื่อหน่ายในสังขารทั้งปวง พอเพื่อจะคลายกำหนัด พอเพื่อจะหลุดพ้นดังนี้ คาเมนิ เพราะเหตุว่า ถึงแม้เขา จะเข้าใจธรรม ที่เราแสดงสักบทเดียว นั่นก็จะเป็นไป เพื่อประโยชน์เกื้อกูล และความสุขแก่ชนทั้งหลายเหล่านั้น ตลอดกาลนาน